สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้มาพ้อกันกับสาวนิตพลาญชัยคนเก่าคนเดิมคือเก่าเลย โตเป็นๆเสียงจริงนี่แหละค่ะมื้อนี้สิมีเรื่องเล่าอีหยังมาฝากสู่พี่สู่น้องเฮาฟังก็ไปติดตามกันเลยมื้อนี้สิมาเว้าถึงทาง พระเอกบอยศิริชัยเฮาเนาะค่ะแห่งหมอลำใจเกินร้อยเนาะค่ะชีวิตในเอิ้นว่า ประสบความสำเร็จ สุดพีคเนาะค่ะแล้วก็ทั้งบ่ว่าสิเป็นทางงานหมอลำทั้งชีวิตครอบครัวแล้วก็ ทาง ทุกสิ่งทุกอย่างที่สู่กันมากับซอแอนอรดีเนาะค่ะ ที่แน่ๆเนาะค่ะวันคล้ายวันเกิดของบอสบอยศิริชัยเฮาก็คือวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ที่สิฮอดนี้เนาะค่ะเอิ้นว่า จัดใหญ่อย่างแน่นอน เพราะว่าตรงกับมื้อปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยเฮาเนาะค่ะมีประกาศจากบ้านฮักแอน AB เนาะค่ะ บ้านฮักแอน AB บอยนะคะปีนี้จะทำบุญใหญ่ทอดผ้าป่า ซื้อที่ดินถวายวัดและงานวันเกิดมาลัยต้องมาแบบแน่นๆเพิ่นว่าจังซี่ละแล้วก็ประกาศจากทางบ้านฮัก แอนบอยแจ้งข่าวว่าวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ที่จะฮอดนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมกิจกรรมวันเกิดบอส ร่วมกิจกรรมวันเกิดบอสบอยศิริชัยเฮานะคะ ร่วมทำบุญผ้าป่าซื้อที่ดินถวายวัดบ้านโนนสะแบงแล้วก็เป็นวัน ปิดวงของคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะสำหรับบ้านฮักแอนบอยของเฮานี่มีกิจกรรมที่จะต้องเฮ็ดนี่ก็คือว่าแบ่งเป็น2ส่วนก็คือ1นะคะ กิจกรรม วันเกิดบอสบอยมาลัย วันเกิดบอสแล้วก็อื่นๆแล้วก็วงเล็บนะคะสิมีอีหยังบ้างกะขออุบไว้ก่อนนะคะแล้วก็วงเล็บปิด นั่นล่ะค่ะแอดมินก็สิมาชี้แจงหลังจากดีนทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะค่ะกิจกรรมที่2ก็คือว่ากิจกรรมร่วมทำบุญผ้าป่าในส่วนของผ้าป่า เราจะทำโรงทานจากบ้านของเรานะคะร่วมกันทำบุญเพื่อซื้อที่ดินถวายวัดแล้วก็เรียกได้ว่าบอสบอยเฮานี่ชีวิตนี่ บ่ลืมวัดบ่ลืมหลวงพ่อเพราะว่าที่ผ่านมาเจออุปสรรคหนักหนา จนวงจะไปต่อบ่ได้นะคะแต่ก็ได้บารมีหลวงพ่อเมตตาจึงได้ดิบได้ดีทุกมื้อนี้ นั่นเองเนาะค่ะ สำหรับ วันที่ 26 ที่สิฮอดนี่ 26 มิถุนายน 2566 เนาะค่ะก็เอิ้นว่า เชิญชวนแฟนคลับ FC พ่อ แม่นะคะ สุขุสุขคนนั่นล่ะเนาะ เอิ้นว่าไปให้กำลังใจไปให้มาลัยน้ำใจเพิ่นได้เนาะค่ะ ซึ่ง ตรงกันเลยเป็นจั่งใดล่ะ ตรงกันเลยระหว่างวันเกิดของบอสบอยเฮากับ มื้อปิดฤดูกาลเนาะค่ะ เอิ้นว่า จั่งใดล่ะ ก็ต้องแสดงความยินดีนำเพิ่นถึงว่าตอนนี้นี่เพิ่นสิมีกระแสดราม่าต่างๆเข้ามาเนาะค่ะ เพิ่นก็ค่อยๆสู้ไปกับซ้อแอนเฮาเพิ่นก็มีงานต่างๆ เอิ้นว่าเรื่องการทำบุญนี่เพิ่นบ่ขาดสายแล้วสำหรับทั้งสองคนนี้เนาะค่ะ เอิ้นว่าเฮ็ดให้เฮานี่ต้อง ขออนุโมทนานำหลายๆงานเลยก็ว่าได้เพราะว่าทั้งสองคนนี้นี่ ทำบุญเก่ง อีหลีเนาะค่ะ สำหรับทาง ซ้อแอนเฮา ก็ถือว่า หลายๆคนก็สิอิจฉาเนาะค่ะว่า อิจฉาว่าทางพระเอกบอยศิริชัยนี่เทิงเก่ง เทิง หน้าตาดีครบเครื่องอยู่ในคนคนเดียวกันก็สิอิจฉาทางแอนอรดีว่าเป็นหยังคือได้ เอิ้นว่าคู่ครองที่เหมาะสมปานนี้เหมาะสมกันปานนี้ทางแอนอรดีเพิ่นก็ครบเครื่องทั้งเก่งทั้งหน้าตาดีเนาะค่ะ เอิ้นว่าทั้งสองคนนี้จับมือกันก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆมาได้จนฮอดเท่าซุมื้อนี้แล้วก็เอิ้นว่า บ่บกพร่องเลยสำหรับทั้งสองคนนี้ คิวงานนี่เอิ้นว่าแน่น ค่อยๆปรึกษากันค่อยๆร่วมมือกันเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นปัญหาอิหยังก็ให้ค่อยก้าวผ่านมานำกันอยู่ตลอดอยู่เสมอสำหรับสองคนนี้ก็เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ มื้อนี้ทางประเทศร้อยเอ็ดเนาะค่ะเอิ้นว่าฮ้อนคือเก่า ฮ้อนแฮงแต่ว่า ฮ้อนบ่สู้กระแสดราม่าต่างๆที่เข้ามาระหว่างทางวงการหมอลำเฮานะคะ เว้าถึงทางหมอลำก็เว้าถึง ทางหมอลำใจเกินร้อยนะคะว่าช่วงนี้คิวงานเพิ่นนี่แน่นเอียดตลอดสายเนาะค่ะทางผู้บริหารจัดการของทางวงนี่เอิ้นว่า บ่ได้พักผ่อนเลยทีเดียวแต่ว่ามื้อวานนี้เนาะค่ะวัน เอิ้นว่าเป็นวันที่หวาน ฟินเอาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเฮานี่แฟนคลับ FC เฮานี่ต้องจิกหมอนขาดกระจุยเลยก็ว่าได้เพราะว่ามื้อวานนี้ทั้งสองคนนี้ ได้ใช้เวลาพักผ่อนร่วมกันระหว่างแอนอรดีกับบอยศิริชัยได้ใช้เวลาพักผ่อนร่วมกันอยู่จังหวัดชลบุรีเนาะค่ะ อยู่ที่ริมหาดพัทยา ทั้งสองคนนี้ใช้เวลาร่วมกันดนๆเที่ยนี่สิมีคิวงานว่างตรงกันเนาะค่ะกะหลายๆคนอาจสิได้เบิ่งไลฟ์สดเมื่อวานนี้เพิ่นไลฟ์สดไปนำเทิงเอิ้นว่าเทิงอบอุ่นว่าซั่นเถาะผู้ใดที่ได้ไปเบิ่งเอิ้นว่าต้องอบอุ่นแล้วก็ยิ้มมีความสุขที่เห็นทั้งสองคนนี้ได้มีความสุขนำกันเนาะค่ะเพราะว่าโดนๆเที่ยนี่กว่าเพิ่นสิมีโมเมนต์จั่งซี้นำกัน แต่ว่าทั้งสองคนนี้นี่มีโมเมนต์ลงรูปคู่ลงรูปถ่ายคู่นำกันนี่ดูแฮงเด้เฮ็ดเอาแฟนคลับ FC บ่ว่าสิเป็นทางหมอลำทางวงการหมอลำทางแฟนคลับ FC เฮานี่ล่ะก็ตั้งอิจฉาเพิ่นทั้งสองคนเนาะค่ะก็เรื่องที่ว่าเป็นดราม่าที่ว่ามีคนเอาเฟซอวตารเพิ่นไปปั่นไปป่วนทั้งสองคนก็ที่ว่าเฟซอวตารที่บ่มีตัวตนที่บ่มีชื่อเป็นชื่อจริงของเจ้าของเนาะค่ะเอาไปปั่นป่วนว่าให้เลิกกันซะเถาะทั้งสองคนนี้ไปกันบ่รอดหรอกก็บอกแอนอรดีเนาะค่ะว่า ไปกันบ่รอดหรอกประมาณนี้ แล้วก็ให้เลิกกันซะเนาะค่ะอย่าสะอยู่นำกันเถาะประมาณนี้นั่นล่ะค่ะ ประมาณนั้นว่าบอกให้แอนอรดีนี่ กลับไปคบกับคนเก่าอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะนี่ก็คือว่าเพิ่นตรวจสอบบ่ได้เด้อจ้าสำหรับเฟซอวตารเพิ่นตรวจสอบได้หมดแต่ว่าเพิ่นสิตรวจสอบเจ้าบ่เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอยากเว้าอยากมีความในใจอีหยังก็เก็บไว้ในใจซะเนาะเพื่อให้เกิดผลดีต่อทั้งสองฝ่ายเพราะว่าทั้งสองคนนี้นี่เอิ้นว่าเจอกับดราม่าต่างๆเข้ามาแล้ว เรื่องส่ำนี้อย่าจะเอาไปเป็นดราม่าอย่าจะเฮ็ดให้มันเป็นประเด็นเถาะเนาะเฟซอวตารนี่สร้างขึ้นมานี่บ่แม่นว่าเป็นเรื่องดีเด้สร้างขึ้นมาแล้วปั่นป่วนผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นว่าคนอื่นเขาสิบ่ถูกใจเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นถูกใจเด้เพิ่นสิมายากทั้งเรื่องงานอีกสิมายากนำเรื่องดราม่าประเด็นต่างๆอีกกะเพิ่นถูกใจอยู่เด้พี่น้องนั่นล่ะค่ะสำหรับคันห่าว่าข้อยไปว่าให้เจ้า มีคนไปว่าให้เจ้า มีคนไปด่าเจ้าจั่งซั้นจั่งซี้เจ้าสิเครียดบ่เนาะก็ลองเอาไปคิดเบิ่งซะเนาะนั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาแฟนคลับ FC เฮาได้ชมกันส่ำนี้แต่ก่อนเนาะสิมีเรื่องราวอิหยังมาฝากสู่พี่สู่น้องเฮาฟังอีกก็ติดตามไว้ให้นำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้อีหล่าขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ